สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตอาการของน้องปีใหม่นะคะ ตอนนี้น้องปีใหม่ก็นอนรอคุณหมอนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะมาทำการตรวจรักษาแล้วก็ฉีดยาให้กับน้องปีใหม่นะคะ ตอนนี้ก็นอนรอนะคะ คุณหมอกำลังเดินทางมานะคะ นอนนิ่งเลยนะคะ ตอนนี้ ค่อยๆนอนหายใจกระดิกขาติ๊กๆๆเลยนะคะ สังเกตดูนะคะ ขาน้อง ตอนนี้คุณหมอก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ก็ทำการตรวจน้องปีใหม่ค่ะ
ถ้านอนสองฝั่งเหมือนกันไหมครับหายใจอะครับ
เหมือนเป็นบางฝั่ง บางฝั่งเหมือนหายใจเหนื่อยค่ะ เวลาหนูกลับตัวเขาบางครั้งหนูสังเกตดูเหมือนถ้าเกิดเขานอนอีกแถบหนึ่งเขาจะหอบ
กลับ กลับบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ ประมาณ2 ชั่วโมง บางทีหนูก็ เหมือนถ้าเกิดเขาหอบเงี้ยหายใจเหนื่อยเงี้ยหนูก็จะเปลี่ยนฝั่ง เด็กตัวเล็ก
แล้วอย่างเวลากลืนมีน้ำเหมือนกับว่า น้ำอาหารมีร่วงไหมครับ กลืนได้ดีไหม
กลืนได้ปกติค่ะ
แต่นี้อันนี้ไม่ได้พันนะ
ใช่ หนูแกะ
เพราะเนี่ยครับตัวนี้จะแข็งแห้งคือเสียตัวที่กลับมาได้จะเริ่มนิ่ม
แข็ง อะไรนะคะ
ถ้าตัวที่ฟื้นตัวได้จะนิ่มลง ตัวเนี้ยครับ เหมือนกับว่าถ้าเขาเริ่มดีขึ้นอ่ะตรงนี้มันจะนิ่มเหมือนเดิมครับ
อัน อืม ได้
แต่ว่าโอกาสมันที่ดู10 ถึง 20% นะ
ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง
หมายถึงว่าเคสที่เป็นหักนะครับถ้าลำไส้อักเสบเหมือนหนักแต่ว่าถ้าผ่านระยะ วิกฤตไปได้3 ถึง 5 วันไปได้6 อาทิตย์ก็กลับมาเหมือนหมาปกติแต่ว่าถ้าหัด อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผลที่แทรกขึ้นมา อย่างนอนกดทับเนี่ยแผลกดทับเรื่องปอดอักเสบอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าเขา มีผลเรื่องระบบประสาทแล้วเพราะว่าขยับไม่ได้ นี่โอเคแล้วนะครับมันตื้นมันเหมือนกับว่าหุ้มหมดแล้วตอนนี้ก็รอสร้างกล้ามเนื้อครับแต่ถ้าจะใช้ตัว แบคตาซินก็ได้ครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้
อืม
แบคตาซินนะครับ ว่าผมก็แค่แบบทำความสะอาดให้สะอาดแค่นั้นแหละครับแต่ว่าอันนี้มันหลากหลายครับแล้วแต่เรา แต่ว่าเดี๋ยวขอบนี้ลองดูอีกทีน่าจะเป็นจุดที่เลือดเข้า แต่ว่าถ้าไม่ใช่เนื้อตายก็ลองดูวันต่อๆมาก่อนครับว่าตรงนี้แห้งไหมคือสุดท้ายแล้วมันต้องเป็นขอบ แบบนี้ แต่ว่าถ้าตรงนี้เป็นแค่ จุดที่เส้นเลือดเหมือนกับว่าคั่งอยู่นะก็จะค่อยๆยาอาจจะค่อยปรับอีกทีแต่ผมดูค่าเลือดแล้วค่าเลือดยังดีก็มีอีกอย่างคือลองฉีดยาชุดนี้สัก3 วันแล้วก็ตรวจเลือดดูอีกที คือถ้าตัวเม็ดเลือดเกล็ดเลือดไม่มีปัญหาเนี่ยตอนนี้ก็เน้นไปเรื่องของการบำรุงทั่วไปบำรุงประสาทบำรุงทั่วไปเพราะว่า อย่างในบางเคสเราเจอพยาธิเม็ดเลือดด้วย ตอนนั้นผลได้ตรวจไหมครับพยาธิเม็ดเลือด
ไม่ทราบเดี๋ยวต้องถามเจ้าของ
เดี๋ยวไม่งั้นก็ลองดูผล สรุปอะครับหรือส่งให้ผมก็ได้แล้วเดี๋ยว อาจจะอาทิตย์หน้าก็ลองตรวจเลือดดูก็ได้ครับสมมติตรวจเลือดมาค่าเม็ดเลือดความสมบูรณ์เม็ดเลือดอยู่ในเกณฑ์โอเคหมด แล้วก็ ไม่มีค่าอื่นที่มีปัญหาเนี่ยหลังจากนั้นเราก็เน้นบำรุงร่างกายอย่างเดียวก็จะงดยา ปฏิชีวนะ เพราะตอนนี้แผลผมมองว่าเป็นการทำเฉพาะที่แล้วคือไม่ต้องเน้นยาฆ่าเชื้อแล้วตอนนี้ก็เหมือนเป็นการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อที่บริเวณแผลแค่นั้น ว่าจริงๆถ้าสภาพนี้บางทีการให้ยายาวๆก็มีผลเหมือนกันมีเรื่องของพยาธิเม็ดเลือดก็อาจจะหยุดยาฆ่าเชื้อ นะครับคือจะดูอีกทีว่าพี่นาให้ยาฆ่าเชื้อกลุ่มไหนก็จะดูตามอาการ
อ๋อต้องเดี๋ยวต้องตรวจหาพยาธิเม็ดเลือด
ครับอาจจะตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดพยาธิเม็ดเลือดก่อนครับ หรือว่าถ้าตรวจแล้วเราสกรีนทั้งหมดเลยก็ดูตับไตด้วยครับถ้าทุกอย่างโอเคก็อาจจะเหลือแค่การบำรุงแค่นั้นกับการทำแผลเฉพาะที่ครับก็จะลดการใช้ยาทั้งหมดครับ เพราะผมมองว่าแผลค่อนข้างดีครับก็ดีเลยแหละครับ เพราะแค่2 วันเองครับ อันนี้ก็คือ
เม็ดชมพูยังอยู่
เม็ดชมพูกินต่อเนื่องครับฆ่าเชื้อเว้นถ้า
แล้วก็บำรุงก็ยังอยู่ค่ะ
บำรุงก็ให้เสริมไปได้ครับอย่างตัวที่ซื้อมาใหม่ก็ให้เสริมได้แต่ว่าอย่างฆ่าเชื้อเนี่ยก็เดี๋ยวดูรอบนี้น่าจะหยุดก่อนครับ เพราะผมดูแผลเขาดีแล้วแล้วก็ แต่ว่าจะประเมินการหายใจอีกทีนะครับเพราะที่ยาฆ่าเชื้อมันก็จะคุมไปด้วย
เขามีปัญหาเกี่ยวกับระบบหายใจไหมคะ
ถ้าดูเสียง ถ้าเสียงวันนี้ <coughs> เหมือนยังคล้ายๆกับวันก่อนนะครับก็คือยังแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่แบบ เขาเรียกว่าทำให้หายใจลำบากเพราะว่าถ้าตัวที่หายใจลำบากจริงเวลากินอาหาร เขาจะกลืนไม่ได้จะอาเจียนนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างผมประเมินก็คือดูจากการกินถ้าเกิดกลืนแล้วแบบ หลังจากกินแล้วสำรอกหรือว่าขย้อน
โอ้อันนี้กินกลืนแบบปกติเลยค่ะ
คือตัวที่จะมองว่ามีปัญหาเลยคือกลืนลำบากกลืนแล้วก็อาเจียนนะครับแต่ว่าถ้าแบบนี้ก็เขายังได้แต่ว่าการนอนกดทับนานๆจะมีผลอยู่แล้วฉะนั้นการช่วยพลิกตัวมันก็จะเป็นตัวเรียกว่าเหมือนกับว่าเป็นการ ช่วยดูแลเบื้องต้นนะครับช่วยกันในเรื่องของการพลิกตัวด้วยก็ คือหลีกเลี่ยงการเกิดแผลกดทับด้วย แล้วก็เรื่องของทางเดินหายใจที่เนื้อเยื่อตรงจมูกด้วย แต่ว่าตัวที่กลับมาได้ อุ้งเท้าเหมือนกับมันจะกลับคืนสภาพได้
อันนี้มันแข็งมากไหมคะ
แห้งครับแข็งเพราะเป็นรอยโรคของโรคหัดอยู่แล้ว นะครับตัวแพดก็จะแข็งแข็งไม่เหมือนตัวปกติครับไม่เหมือนกันด้านเนี่ย
อืม
ก็ดูวันอาทิตย์หน้าโอเคครับ แต่ว่าตัวฆ่าเชื้อเดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่าถ้าไม่งั้นต้องดูผลเลือดอีกที
เมื่อคุณหมอเขาทำการตรวจน้องปีใหม่ได้ฉีดยาให้กับน้องปีใหม่แล้วก็ได้เดินทางกลับคลินิกนะคะ ไปเปิดคลินิกต่อ ก็ แม่วาก็ทำแผลนะคะให้กับน้อง ก็นอนนะคะนอน แม่วามีอะไรจะให้ FC ดูนะคะว่า แม่วารู้นะคะว่าน้องปีใหม่นี้ค่อนข้างที่จะอ้อนแม่วานะคะ เพราะว่า รู้นะคะสังเกตมาหลายครั้งแล้วก็หลายหนนะคะ ถ้าแม่วาอยู่แล้วเขาได้ยินเสียงน้องจะอารมณ์ดีนะคะ ถ้าแม่วาอยู่ใกล้ๆเขาจะมีความรู้สึกว่าเขามีความสุข ถ้าเขาไม่เห็นแม่วานะคะ เหมือนเขาจะ เหมือนพยายามเรียกนะคะ ส่งเสียงแล้วก็เหมือนจะอาละวาดนะคะ เมื่อแม่นั่งอยู่ใกล้ๆทำแผลให้กับน้องปีใหม่ ก็มาดูนะคะ ก็จะอาการประมาณนี้นะคะ โอ้นอนตักแม่นอนตักแม่ อยากนอนตักแม่ อยากนอนตักแม่ จากที่อยู่ตั้งไกลนะคะ น้องก็พยายามกระดกหัวนะคะ ขยับขยับมาเพื่อจะเอาหัวนะคะ มานอนอยู่บนตักของแม่วานะคะ น่าเอ็นดูค่ะ แม่วาก็ลองแกล้งนะคะ จับหัวน้อง แล้วก็เอาลงไปไว้ที่หมอนอย่างเก่านะคะ นอนกันนะ
เขาก็ไม่ยอมนะคะ พยายาม กระดกหัวกระดกหัวมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะ เอาหัวนะคะ ขึ้นมานอนบนตักแม่วาให้ได้นะคะ
โอ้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  หนึ่งสองสาม ยกสิยกหัวลูกยกหัวยกหัว เหนื่อย แรกๆไม่เป็นแบบนี้นะคะ แม่วาก็สังเกตมา 2-3 วันแล้วว่าน้องค่อนข้างที่จะอ้อนแม่วานะคะ คือว่าต้องให้แม่วานี่อยู่ในสายตาเขานะคะ ให้เขาได้ยินเสียง เราอยู่ใกล้ๆให้เขาได้ยินเสียงเหมือนเขาสบายใจนะคะ วันนี้ก็เหมือนจะอ้อนหนักเลยนะคะ ขออยากจะนอนบนตักแม่นะคะ ใช้แรงพยายามกระดกหัวนะคะ ค่อนข้างเยอะก็เลย หอบนะคะ เหนื่อยเหนื่อย แต่ว่าดูเขามีความสุขนะคะ แม่วาก็เอ็นดูนะคะว่า เหมือนเขา ต้องการความอบอุ่นนะคะ แม่วามีความรู้สึกว่าเขาต้องการความอบอุ่น พอเวลาเขานอนบนตักแม่วาแล้วเขาจะนิ่งนะคะ ดูนะคะ สายตาและแววตาของน้อง ค่ะ แม่วาก็ไม่อยากจะโชว์นะคะ มีแต่รอย แมวข่วนทั้งนั้นเลยนะคะ ก็โฟกัสที่น้องนะคะ อย่าไปโฟกัสที่ขาแม่วานะคะ มีแต่รอยแมวข่วนค่ะ
ลงอึ๊บ นอน นอน
ตอนนี้นะคะ ก็มีหลายๆท่านก็ เห็นบางครั้งน้องปีใหม่เขามีอาการอารมณ์นะคะ ฉุนเฉียวหงุดหงิดนะคะ หลายๆท่านก็อดที่จะเป็นห่วงน้องแมวในบ้านของแม่วาไม่ได้ ตอนนี้นะคะ คุณยายหมอก็ ท่านนะคะ เล็งเห็นความปลอดภัยของน้องแมวในบ้าน ท่านก็กำลัง ดูกรงนะคะ ดูคอก ให้กับน้องปีใหม่นะคะ เพื่อว่าเวลาตอนที่แม่วาออกไปทำธุระข้างนอกหรือ ห่างจากสายตาของแม่วานะคะ ท่านก็สั่งคอกนะคะ แบบมีระบบป้องกันนะคะ เพื่อไม่ให้แมวเล็ดลอดเข้าไปอยู่กับน้องปีใหม่ได้นะคะ ก็มิดชิด ตอนนี้ท่านก็กำลัง สั่งคอกนะคะ เอาไว้ให้แม่วาเอาไว้ ใส่ครอบนะคะ น้องปีใหม่เวลาแม่วาไม่อยู่นะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณยายหมอท่านมากๆเลยนะคะ ที่เป็นห่วงทั้งน้องหมาแล้วก็น้องแมวในบ้านของแม่วานะคะ ก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ทั้งน้องปีใหม่แล้วก็น้องแมวในบ้าน ตอนนี้ก็พยายามนะคะ save ทั้งหมาแล้วก็ save ทั้งแมวนะคะ เพื่อความปลอดภัย ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณตาหมอคุณยายหมอมากๆนะคะ ที่ ท่านได้เมตตาหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ เพื่อให้แม่วาเลี้ยงน้องปีใหม่แล้วก็น้องแมวได้อย่างปลอดภัยในบ้านนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ